โอเค
คนนี้สวย
สวัสดีค่ะพบกับเรา
สวัสดีค่ะพบกับเรา
SeaSunSand ในช่วง Reaction
ในช่วง Reaction
เย้
วันนี้เราสองคนมา Reaction เพลง
ไอดอล เพลง Senorita Senorita
เอ๊ะคำนี้
คุณผู้หญิง Senorita เนาะอ่ะโอเคเรามาเริ่มกันเลยก็เกริ่นก่อนว่าเป็นอะไรนะ
ก็คือไปผ่าฟันคุด
ไปฝากวันคุดนะก็เลยจะพูดไม่ค่อยชัดเนาะ
วันนั้น ก็ให้ชัดแก้มบวมๆก็
ใช่ ก็คือให้มานั่งเป็นเพื่อน
อาจจะรีได้ไม่ดีเท่าเดิมเนาะหรือเท่าเดิมก็ไม่ได้จะดีอยู่แล้ว
ค่ะ เริ่ม โอ้
โซยอนอู้
นั่งใครเต้นด้วยเนาะ
คนนี้ เหรอ
เออมันไม่ อามินี่ โอเค โว้
อือหือ
ท่อนได้ยินปีดเมื่อกี้ไหมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เออเนี่ย แซ่บ
ซูจินเหรอ
โอ้ ลิปร่วง แต่ละทำไมท่าสวยเบอร์นั้น โอเค
คนนี้สวย
เออ มินนี่
มินี่
อะไรวันเกิดอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยอูกีกับซูฮวาเนี่ยน่าจะคล้ายๆกันเลยเนาะ
อืม
อู
โอ้
้
โอ้ อะไร
มินยอนก็น่าจะคล้ายๆกันเลยเนาะ
คือท่อนฮุกสนุกขึ้นมาเลยอะ อู้ เหมือนไม่ว่าทำอะไรก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุเหรอหรืออะไรยังไง
เหมือนเป็นภัยของผู้หญิงด้วย
อืม แบบมาพร้อมกับ หายนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยป่ะหรืออุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นี่เหรอที่บอกเคยเต้นอะ
ไม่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 
โอ้
โอ้แรปแซบจริง โซยอน
อื
เนี่ยคนนี้คล้ายเต็น
อุกีเหรอ
ไม่ซูฮาวา
ชอบจำสลับกันนะสองคนนี้น่าจะคล้ายกันเวอร์
โอ้มิยอนสวยเมื่อกี้ เอ้ย
โอ้
เฮ้ยเหมือนนะคล้ายๆกันเลย
พรีเซนเตอ ร์ อุกีปากสวยมากเลยนะปากแบบเป็นแบบ
อืมใช่ปากน่ารักอ่ะเออ
อย่างเงี้ยกระจับปะเขาเรียกว่ากระจับไหม
น่าจะใช่นะไม่รู้
เฮ้ย เหมือนเพลงดูดูดูฟูฟูฟูเนี่ย
ก็ต้องมีความ signature ของวงหน่อยเนาะ
อ่ะไม่มีลิต้าเหรอเฮซินยอ
เฮซันยอ
ลิต้าหาย ฮัลโหลต่อลิต้าเองวะ
เซนยอ ลิทา
เฮซินยอ
เฮซันยอ
ลิต้า
ลิทา อ่ะเออเป็น MV สวยเลยอ่ะมีสวย MV หนึ่งเดี๋ยวนี้ทำ MV สวยกันทุกค่ายเลยนะ
ทุกค่ายทำแบบว่าเหมือนแบบว่าแข่งกับทำ
เออ
MV สวยๆกราฟิกดีไซน์ดีเขาเรียกว่า
ใช่สีชัดๆแบบ HQ HD อย่างเงี้ย ยุคสมัยใหม่อะเนาะ ต้องเข้าใจเออทุกคนสวยแต่ชอบแบบ
เนาะ
เออชอบโซยอนรู้สึกจะแบบแรปร้องด้วยความแบบ fierce เวอร์ oh I'm gonna do this
แบบ คุณแม่คุณแม
เออ่ นะแล้วก็เออใน MV นี้เหมือนรู้สึกจะแบบ ยังไงอะ เป็นภัยอะไรสักอย่างเกิดขึ้น เป็นอุบัติเหตุอะไรสักอย่างเกิดขึ้นใน MV นี้เนาะทุกคนสวยทุกคนสวย ชอบ ชอบเออ
กินกันไม่ลงเลยจริงๆวงเนี้ย
ชอบมิยอนนะชอบมิยอน มิยอนแล้วก็ซูฮวาเออน่ารักดีแล้วก็อูกีก็น่ารักเออชอบอูกีเหมือนแมวเลย
โอเคมินนี่ก็น่ารักนะมินนี่น่ารัก
มินนี่ก็น่ารัก ใช่
จริงๆก็น่ารักแก้มตุ่มๆเนาะ
ใช่น่ารักทุกคนแหละ
โอเครู้สึกว่าปากสวย
ใช่ใช่
ปากเหมือนแมวเออ
แบบอย่างเงี้ย you know ไหม
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เออมันจะเป็นทั้งมุมสองข้างแล้วก็กระจับขึ้นตรงกลางนั่นแหละเนาะ พูดถึงเรื่องเพลง ก็ยังมีความ ไอดอล ยังมีความแบบ signature ที่แบบต้องเป็นตูดูดูอันนี้ก็เป็นเปลี่ยนเป็นแบบฟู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 
เหมือนเสียงงู อะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบนี้แทนอย่างเงี้ย เนาะก็โอเคเลยอะเพลงโอเค
รู้สึกว่าตอนผิวปากฟู ก็ มินนี่เป็นคนทำนี่
ทุกคนไปดูกันได้เผื่อจะเป็นแนวของใครหลายคนเพลงนี้นะ ค่ะ ถ้าเราอยากให้เรา reaction อะไรเนาะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างวันนี้เราไปก่อน อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์และกด subscribe เราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย